โอ๊ต ปราโมทย์กู้เงินทำออฟฟิศใหม่ สี่สิบ ล้าน แต่เจอแม่สวดยับเจ็บทุกคำแต่จริงมาก เรียกว่าเป็น ซี อี โอ สุดฮอตไปแล้ว สำหรับโอ๊ต ปราโมทย์ประธานผู้บริหารของบริษัทโคตรคูลที่ทำ YouTube Channel และมีคนติดตามกว่า สามจุดสามหก ล้าน ล่าสุดโอ๊ต ปราโมทย์ซื้อบ้านใหม่ออฟฟิศใหม่แต่เป็นหนี้เพราะไปกู้เงินมาด้วยสนนราคา สี่สิบ ล้านบาท แต่เจ้าตัวก็บอกสาเหตุที่ซื้อบ้านหลังใหม่เพราะว่าตนขายบ้านหลังเก่าที่เคยทำช่องโคตรคูลได้แล้ว จึงมีเงินมาซื้อบ้านหลังใหม่ซึ่งจะไม่บอกชื่อโครงการ ไม่บอกย่านแล้วเพราะที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ในชีวิตในบ้านเก่าหลายเรื่อง มีคนมานอนเฝ้าหน้าประตูบ้านไม่ให้ออกจากบ้าน ประตูบ้านไม่เคยปิดล่าสุดเจอหมาข้างบ้านมาฉี่ใส่รถปอร์เช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม อาร์ เอส ของตนด้วยมันเจ็บในซวงมากๆ ก่อนจะพาเข้าไปชมบ้านใหม่ซึ่งเหมาะกับเจ้าตัว เพราะอยากได้บ้านสองชั้นมีมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านมีที่ให้น้องหมาวิ่งเล่นโดยไม่ต้องออกนอกบ้านจอดรถได้แปดคันถ้ามีลิฟต์อีกจะจอดได้สิบสองคันมีความเป็นส่วนตัวซึ่งโอ๊ตใช้ชีวิตย่านนี้มานานและชินไม่อยากย้ายไปไหน แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือการบอกเรื่องนี้กับคุณแม่เพราะถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ที่โอ๊ตซื้อรถ ปอร์เช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม อาร์ เอส ราคา สามสิบสามจุดสี่ ล้านบาทก็เจอคุณแม่สวดยับบอกว่าซื้อรถมาให้พ่อมือ X ขับเหรอซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าถ้าเอาไปบอกแม่แล้วเดี๋ยวรอ react แม่เลยแล้วจะพูดตามตรงว่าซื้อออฟฟิศก็กู้ด้วยขยักแรกบอกว่าซื้อออฟฟิศจะโดนด่าก่อนแล้วแม่จะเย็นลงแล้วถ้าบอกว่ากู้ด้วยแม่ก็จะกลับขึ้นมาอีกพอออกจากบ้านให้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แม่จะโทรตามมาด่าแล้วมาดูกันว่าตรงตามที่บอกไหมและเมื่อโอ๊ตมาเจอคุณแม่และบอกว่ามีเรื่องจะสารภาพทำเอาคุณแม่ดุทันทีว่าไปทำอะไรผิดมาโอ๊ตรีบบอกว่าไม่ได้ทำอะไรผิด แต่แม่ดูจะรู้ทันและถามลูกชายทันทีว่าซื้ออะไรจนโอ๊ตเสียงอ่อยยอมรับว่าซื้อออฟฟิศใหม่ราคา สี่สิบ ล้านสิ้นประโยคนี้ปุ๊บแม่สวดยับทันทีว่าจะซื้อทำไมก่อนจะถามว่าเนื้อที่เท่าไหร่และราคาที่ซื้อแพงถ้าเลิกทำกิจการตรงนั้นเราขายไม่ได้ราคานี้ ถ้าเราจะซื้ออะไรต้องเผื่อเก็งกำไรบ้างจากนั้นโอ๊ตบอกว่าย่านพัฒนาการราคาที่ดินมันขึ้นแล้วราคาที่ดินติดถนนวาละ สามแสนห้าหมื่น บาท พอแม่ลองคำนวณก็รู้ว่าตกไร่ละหนึ่งร้อยกว่าล้านบาททำเอาแม่พูดด้วยประโยคสุดจี๊ดฝังกระดูกพ่อมือ X แม่ถามอีกว่ามันเป็นหมู่บ้านใช่ไหมที่แม่เข้าไปก่อนจะพูดว่าเออแคบจะตายเห X จากนั้นโอ๊ตบอกว่าอีกว่าที่ซื้อออฟฟิศไปกู้ธนาคารด้วยแม่พูดทันทีเลยว่าเนี่ยโอ๊ตแม่ไม่ชอบตรงนี้เนี่ยมือ X มาพูดนำร่องใช่ไหม แม่สี่สิบล้านแม่ออกไปก่อนจะสวดยับลูกชายถึงเรื่องกู้เงินไว้ว่าถ้าสมมุติว่าเราเกิดอะไรมันพลิกผันขึ้นมาโอ๊ตต้องคิดนะดอกเบี้ยเนี่ยมันรายวันนะไม่มีใครมาปราณีเราหรอกจำไว้เลยนะลูกว่ามีก็คนจนก็หมาเพราะฉะนั้นอย่าไปกู้แถมตอนออกจากบ้านคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ยังโทรมาตอนที่โอ๊ตขับรถไปสามสิบนาทีและพูดถึงเรื่องที่คุยกันว่าคำไหนไม่ดีให้ตัดออกบางทีไม่น่าฟังอีกทั้งพูดถึงเป็นหนี้ว่าไม่อยากให้เป็นก่อนจะวางสายไปเรียกว่าตรงเป๊ะๆตามที่โอ๊ตพูดไว้ตั้งแต่ก่อนไปเจอคุณแม่เลยจ้า